อ่าสบายดีพี่น้อง มากินต้มไก่เด้อพี่น้องเด้อ ต้มไก่น้ำแม่มอนเด้อแซ่บๆเด้อต้มไก่แจ้ไก่ ไก่ป่าปรากฏว่าไก่ป่า ไก่ใจไก่แจ้ไก่แม่นะพี่น้อง อ่ะสบายดีพี่น้อง กินข้าวเลยพี่น้องเด้อ มามากินข้าว ต้มไก่ มาแม่ข้อ
ครับ
บอกกินบอกมาแม่
กินก่อนแล้วแม่คันหิวอยู่มันเศร้าโพด
เออไม่มีผู้อยากเข่าเนาะ <laughs> ไม่ผู้อยากเข่าไม่แต่แม่มอนผู้เดียวอยาก มามาพี่น้องต้มไก่แซ่บมันมัน แซ่บมันต้มไก่แจ้
อืม อืม สบายดีพี่น้อง
อันนี้ของเรามาเลยค่ะ
อืมจะเปิดไฟแฟลชบัดนี้ฮะมันมืดบ่
มันเปิดแล้วเราก็เลยเปิดบริปิดเลย
อืม
มาพี่น้องแซ่บเด้อแซ่บเด้อต้มไก่น้ำแม่มอนเด้อ
กินกันเด้อจ้า เอฟ ซี ค่ะทุกคนเนาะทั้งไทยและลาวต่างประเทศจะเป็นมอนที่พี่ลาจ้า ต้มไก่ป่าด้วยจ้าอืม เป็นไงแม่พอดีบ่
แซ่บ ทุกอย่างให้กินไก่ต่างอาหารเนาะพี่น้อง <laughs> ลูกบ่มีเฮือนซ่านอยู่ผู้เดียวสามสั้นคือเพิ่นว่าเลยเนาะ มันแซ่บต้มไก่นี่แหล้ว
อืม อืม อาหารหายากได้ไก่ป่า
อืม
อืม ตรงบ่ชัดเจนบ่
ได้ได้
ทางนี้ไปใช้เบิ่งให้ฮอนนาทีแล้วก็คือบอก ทุกคนเมื่อยค่ะเงียบไปพี่น้องเลย
<laughs> ก็อยู่แบบม่วน ร้านเมื่อแล้วก็เงียบไปพี่น้องเอ้ย
มาหน้าเมื่อยเลยเงียบเลย เสียงยนต์บ่
ก็คือ
เนี่ยเนี่ยเขาโดดจ้องเลยได้นี่เสียงยนต์น่ะ
แม่นจะบ่แม่
เขาโดดจ้องเลยเสียงยนต์มาแล้วนะ
ยนต์รถ
ยนต์ คือเสียงยนต์
ยังรถนะรถจักรมันนะวะ
เขาโดดร่มวันวันศาสตร์พี่น้อง งานวันศาสตร์ทหารเพิ่นเอาเพิ่นโดดจ้อง อันนี้ นี่ยนต์อันยนต์อีเล็กอีเล็กคอปเตอร์นะ
บ่
แม่ยนต์เขียวๆนั่นแหละเขาโดดจ้องนะ
ตอนนั้นบ่
เห็นมาข้อแล้วบางทีหาเห็นมายนต์นะ
อะไรครับแม่
เห็นบ่ยนต์
ได้ยินแต่เสียงข้าได้เห็นล้ำอยู่
อืม
เขามาโดดจ้องน้องโกมเนี่ย
อ่ะ ไม่ได้ไปเบิ่งเนาะ อืม
มันได้ยังวะ
ไปเบิ่งบ่
กินข้าวไปเนาะ
อืม
กินข้าวไปเบิ่ง
เอ้า
โดดมานี่หมู่บ้านเนี่ยเขาก็โดดหมู่บ้านเนี่ยเขาโดดร่องหมู่บ้านเนี่ยมื่อนี่โดดลีมื่อนี่ หมู่บ้านเนี่ยเขาโดดร่อง มื่อนี่โดดลีโดดเอารางวัลด้วยแหละมื่อนี่นะ ปีกายเนี่ยเช้าเชียงควงมาโดด
บ่
ผู้หญิงไหน
อืม
โดดจ้องฮะ
อืม
สาวเชียงควง เก่งได้สาวเชียงควง <laughs> ทหารสาวทหาร
อ้าว มาสู้เนาะ เขาจะพูดอยู่ผ้าเลย
ผู้หญิงเนี่ยก็เก่งเด้อ
เป็นครัวขึ้น
นักรบพี่ละอันหานได้ได้ผู้หญิงนี่ก็ได้ บ่น้อยหนาผู้ชายคือกันได้ กองกำลังไผ่เพชรยิง
ก็คือจะว่าเพิ่นสิตกบรรยากาศ
มื้อเช้าเนาะ
คือเลย
ขึ้นคนอยู่โต๊ะมื้อเช้าเนาะ
อืม นี่ว่ามันอ้าวมัน
ก่อนจะสูงสิ
เปิดผักแล้วบ่แม่
พอดีกินเถอะ เดือนสาม
เดือนสามบ่แม่
ฝนตกแล้วอืม
เดือนสองเดือนสามดาวบ่
อืม
ครบรอบอืม มีวันที่เลยแหละ
เดือนสามลาว แขกสู่เล่าสมบูรณ์ของเขา
มันที่ครบรอบของเฮาแล้วนี่เนาะครบอายุสามสิบแปดปีแล้วนี่นะ วันที่น่ะ
เกิดเดือนสาม
อืม
เฮ้เฮ้เฮ้
น้องลูกเราไปจะกิน ไปแล้วจะกินอย่าเข่าเลยท้องห้อยท้องน้อยเลย ออกไปถ่ายนอก
ไม่เคยยิน
ออกไปถ่ายนอกเว้ย อยากเข่าแล้ว
เบิ้ง
ยี่รอเบิ้งทางความแม่ออกไปถ่าย
ต้นกล้วยเสียงนี่
วันที่สิบสองเดือนสามครบรอบสามสิบแปดปีของพี่กำลาได้แต่เจ้าหอดไว้นี่อ่า
สามสิบแปดปีเต็มแล้วนางหลา
อืม
เสียง
เอาเปิ้นก็สี่สิบปีเต็มเดือนห้า เกิดเดือนห้า มาเดือนหน้าเต็มสี่สิบเดือนห้า เปิ้นเกิดเดือนห้า เกิดตอนเที่ยงพอดีสิบสองโมงตอนเที่ยงถ้าเปิ้นเกิด
หิวบ่แม่ถึงว่ามันกลางคืน มันก็ดีเด้
กลางเว้น
บ่ เอากลางคืนบ่แม่ บ่แม่
ยามมื้อเช้า
เอายามมื้อเช้า
อืม พี่จะรู้
อืม ยังมีดวงดีอยู่เนาะตอนเช้าบ่แม่ก็ได้ดีแม่
ตอนเช้าหรือตอนสิบโมงกลางคืนบ่
จะว่าว่ากลางคืนจะว่าว่าจะว่าว่าเฮาเกิดกลางคืน
บ่เป็นตอนเช้า ตอน ตอนสิบโมงกลางคืนไม่ตอนเช้า
อืม นอนแล้วว่ะ
อืมง่วง
งัวนอน
ง่วงนอนเหรอ
กินอิ่มไปนอนแล้ว
งัวคนเลี้ยง
อืม
ไปใส่กับบ่ตายดอกก็ได้กิน ไปอยู่น้ำคนกับคนหักแพง
แม่นแล้ว
อยู่น้ำไผกับไผหักเจ้านะ งัวคนเลี้ยง เขาเคาะเขาแรงเลยเกิดยามกลางคืน
อืม
ต่อไปต่อ ต่อบัต
อยู่ก็
ต้มย่างนะ
ต้มไก่
เออ
บ่อยากเมื่อบ่อยากต่อบัตร
ต้ม อืมอยากอยากมือได้ อยู่นำไม่เบิ้ลนะ
<laughs>
ไปเบิ่งอันนั้นมองกระดอดโจ้งมาแล้วมันจะไปฮะ
แม่
อืม
เออ ต่อบัตรก็เพิ่มหันเก้าสิบพันเขาให้ทิศหนึ่ง
บ่
เก้าสิบพันเขาให้ทิศหนึ่ง
อืม
เออการไฟในที่หนึ่งหัว
ตอน
อ่ะก็พอพอพอโตอยู่ได้
ต่ออยู่ลาวนี่ถือ
เก้าสิบพันฮะถือได้ชากมันนา
ต่อบัตรอยู่ไทยตมไทยนี่
แพงมันบ่แม่
มือละสามร้อยเลยเอา
อืมเอาสังลาวเขาได้ เอาแม่
หมดแล้วอยู่ไทยต่อไทยสมมติเขาไปไทย
โอ้
บัตรชั่วคราวนะเขาบอกท่านอยากมา
เอา สามร้อย
ไปต่อเสียสามร้อยเลย สองหมื่นสามร้อย
แพงเถอะ
แพงทางนั้นแพง
แต่เก่าก็ไม่แพงนะ
ทางเฮากับต่อบัตรคือ ทางนั้นต่อบัตรแพง ทางห้างให้อาทิตย์หนึ่งเท่าไหร่
ฮะ
เก้าสิบพัน
อืม
ร้อยกว่าบาท ต้องให้ต่อได้สองเทื่อ
อืม
อยู่ทางเฮาน่ะ
อืม
เก้ามือสูงสุดเก้ามือไปชั่วคราว พาสปอร์ตนะคะเจ้ากายมือหนึ่งนะเขาปรับหาร้อยบาทเลยแหละอยู่ไทยเนี่ย
อืม
พาสปอร์ตนะ
นั่นแหละ คือหัก
ของมิ่นโทรศัพท์มิ่นมันง่าย
ไปซื้อใหม่มาหันเขาไม่ได้แล้วต่อไม่ได้หรอกฟิตไม่ได้หรอกก็แบบ
คือหัก
อ่าน้องมินเพิ่นโทรศัพท์เพิ่นใหญ่ยืดยืดขึ้น
โอ้
อืม มาโหลดนั่นสิ
อืมโทรศัพท์ใหญ่
โทรศัพท์ใหญ่
อืม
โทรศัพท์นั้นก็ใหญ่ลื่นแท้
นะฮะ
ง่ายแล้วรุ่นของมัน ง่ายแล้ว
อ่าคลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ subscribe ให้ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า
บายพี่น้อง
บาย
พี่น้องไปข้าวไข่ออก อืม
กดไหนกดออกโลดสี่เหลี่ยมทั้งนอก
อันใดเปิด
อืม
อันใดนะ
ฮะ
สี่เหลี่ยมข้างนอกอะหมองนี่
เอากดแล้วนะก็ได้กดตัวของเก่าหั่นแหละกันบ่ฮู้แล้วกัน
กดออกเลย